รถมอเตอร์ไซค์แบตหมดสตาร์ทไม่ติด ให้ทำการปิดสวิตช์จากนั้นเปิดเบาะแล้วทำการพ่วงแบตเตอรี่ โดยปลดสายรัด แล้วเปิดฝาปิดกล่องแบตเตอรี่ออก จากนั้นทำการพ่วงแบตโดยสามารถใช้ jumper หรือตัว jump start ทำการพ่วงแบตเตอรี่ได้สำหรับการพ่วง ให้ต่อสายพ่วงเข้ากับตัว jump start จากนั้นต่อสายพ่วงขั้วบวก หรือสายสีแดงเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วต่อสายพ่วงสีดำหรือสายขั้วลบ เข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ เมื่อต่อสายพ่วงเสร็จทำการเปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทรถ เมื่อสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ติดแล้วทำการปลดสายพ่วงออก โดยปลดสายขั้วลบออกก่อน แล้วค่อยปลดสายขั้วบวกออก เมื่อปลดสายพ่วงออกแล้ว ปิดฝากล่องแบตเตอรี่ แล้วนำสายรัดรัดล็อกฝากล่องไว้ จากนั้นปล่อยรถไว้ในรอบเดินเบาประมาณ 5 นาที เมื่อครบ 5 นาทีแล้ว ก็สามารถดับเครื่อง แล้วทำการสตาร์ทรถใหม่ได้เลย หรือจะนำรถไปใช้งานเลยก็ได้ และสำหรับ jumper หรือตัว jump start สามารถใช้เป็นปั๊มเติมลมได้ โดยต่อสายลมเข้ากับตัว jump start จากนั้นก็สามารถเติมลมรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย โดยปริมาณลมยางที่เหมาะสมจะมีระบุไว้ที่บริเวณขอบยาง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ